สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Mercedes-Benz นะครับ กับเพจ Camry Friend นะครับ ACV สี่ศูนย์สี่หนึ่ง อาการตอนนี้ของรุ่นนี้พวก E สองร้อย E สามร้อย C สองร้อย สามร้อย ประมาณเนี้ย ที่มันเป็นไฟ เดี๋ยวผมให้ดูไฟท้าย led bar นะ ตอนนี้มันเริ่มจะขาดกันแล้วหลายคันแล้ว เริ่มจะเห็นเยอะ อ่า คือข้างซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับ ติด led bar เนี่ยติดครบ อ่า แต่เรามาดูข้างขวา นะครับ ไม่ติด โคมลูกติดตัวรถเนี่ยจะไม่ติด ตอนนี้พบกันเยอะนะครับ ก็ถ้าใครมีปัญหาจุดนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ACV สี่ศูนย์สี่หนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูตอนซ่อมเสร็จกัน Camry Friend นะครับ ACV สี่ศูนย์สี่หนึ่ง จัดให้ ครับ หลังจากเราซ่อมเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ test ไฟก่อนประกอบนะครับ อ่า led bar ติดแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวเราประกอบกัน ครับผม หลังจากประกอบเสร็จซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมา test กันนะพี่เหยียบเบรกเลยครับ อ่า ติดครบหมดนะครับ ฝั่งซ้ายมันครบอยู่แล้วนะ นี่เรามาซ่อมก็คือซ่อมฝั่งขวา อ่า พี่เหยียบ อ่า เหยียบปล่อยเบรกแล้วเปิดไฟหรี่ผมนะ อ่านะครับ เมื่อกี้ที่มันไม่ติดนะครับ เราจัดการจัดให้เรียบร้อยไฟ led bar นะครับ ติดเหมือนเดิมแล้วนะครับ ทั้งสองข้าง สนใจก็ทักมาทางเพจ Camry Friend นะครับ ACV สี่ศูนย์สี่หนึ่ง เบนซ์เราก็ซ่อมนะครับ ขอบคุณครับ